สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Grow a Garden Mod นะครับ ไม่รู้ว่าชื่อเต็มมันชื่ออะไร <laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะ มันเป็นเซิร์ฟที่มัน mod มาอีกทีนะทุกคน เออ ซึ่งตอนนี้ผมมี seed Super Seed อยู่ ร้อย นะครับ ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ด้านล่างเลยละกันนะ ผมอยากจะรู้จริงๆนะครับว่าถ้าเราจะปลูก ร้อย ต้นเนี่ย มันจะได้อะไรบ้างนะ ใน Super Seed เนี่ยผมมีไอ้ candy นะ ดูดิ candy blossom แต่ ไอ ดี หลักไม่มี ไม่ใช่ ไอ ดี หลักนี่เซิร์ฟหลักไม่มีเพราะว่าเล่นไม่ทัน <laughs> เซิร์ฟเนี่ยมันก็เหมือนเซิร์ฟของจริงอะนะอ่ะเดี๋ยวผมพาให้ทุกคนไปดูที่นี่ก่อนนี่เห็นนะ ดูดิดู seed ดิที่มันมาขายอะเหมือนปะ มันเหมือนของจริงเลยเว้ยเนี่ยมี Super Seed มาขายแล้วก็มี candy blossom มาด้วยแบบเนี้ยมี skin ที่อยู่ด้วยนะเฮ้ยนี่ครับอะไรมามาดูนะครับหนึ่งร้อยเราจะได้อะไรบ้างอ่ะต้นแรกประเดิมเลยประเดิมเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเวลาเราปลูกอย่างนี้มันก็จะเป็นอ๋อโอเคโอเคโอเคเฮ้ยเรามีสัตว์เลี้ยงเรามีสัตว์เลี้ยงอ่ะเราลองสัตว์เลี้ยงดูก่อนฮึบฮึบ เฮ้ยต้นอะไรอ่ะอย่าบอกนะไอ้ซูเปอร์เนี่ยคือมันจะเรืองแสงทุกอันเลยปะอ่ะลองต้นที่สองดูต้นที่สามสี่ห้าอ่ะห้าต้นแล้วนะครับมาดูว่าจะได้อะไรโอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอไปซื้อไอ้อันนี้ก่อนที่รดน้ำนี่รดน้ำหุย เริ่มโตแล้วอันนี้ต้นอะไรอ่ะเอ้ยไอ้ต้นข้างล่างนี่คืออะไรอ่ะ <laughs> ไอ้ต้นนี้คือโอ้ต้นนี้มีแต่ต้นที่ไม่รู้จักอ่ะอันนี้เก็บไปแล้วเนี่ยอ๋ออันนี้ราสเบอร์รี่อันนี้ราสเบอร์รี่อ๋ออันนี้คืออะไร อันนี้คือ red เฮ้ยมันได้มาปุ๊บมันเป็นโกเลยเนาะใช่ปะแต่ต้นเนี้ยโคตรสวยเลยอ่ะเนี่ยต้นเนี้ยอันนี้คือ <laughs> เหมือนลูกเต๋าเลยอ่ะใช่ลูกลูกเต๋าปะ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำเต้าลูกเต๋าอะไรน้ำเต้าอีกห้าต้นนะครับหนึ่งหุยใหญ่นะน่ะ เฮ้ย <laughs> ต้นเล็กมันเป็นโคตรใหญ่เลยคือผมปลูกปุ๊บเป็นใหญ่เลยอ๋อนี่คือต้นใหม่ที่มาในเซิร์ฟหลักนะอันนี้ watermelon อ่าอันนี้ก็อ่ะเหมือนกันเหมือนกันไม่เหมือนกันดิอันนี้ต้นอะไรอ่ะมันไปไม่ได้อ่ะถ้าเป็นต้นที่ดีที่สุดมันน่าจะเป็นต้นเอ่อก็ต้นนี้นี่ใช่ปะต้นเนี้ยน่าจะดีที่สุดแล้วปะเพราะว่ามันแพงสุดแล้วนะในของเซิร์ฟหลักอ่ะแต่ตอนนี้มันเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรใหญ่เฮ้ยโอ้โหต้นโคตรน้อยอ่ะ <laughs> ต้นต้นต้นแค่เนี้ยไป สิบต้นได้ประมาณเท่านี้นะครับสิบต้นถือว่าสวยนะถือว่าแปลงเราสวยมากกันนะจริงๆนะเอากบวางดีกว่าวะไม่รู้มันช่วยอะไรได้ดูดิโมเดลกบโคตรเหมือนน่ะโอ้ watermelon อีกแล้วปลูกไปเลยเฮ้ยชื่อชื่อชื่อต้นนี้ไม่คุ้นนะเฮ้ยต้นเดียวกันเหรอ <laughs> ได้ต้นเดียวกันสามต้นติดโอ้ไม่สกอตเฮ้ย bamboo ต้นเท่านี้ <laughs> bamboo แม่งต้นโคตรน้อยอ่ะเนี่ยแต่ต้นเนี้ยผมว่าดีสุดแล้วเนี่ยเอาจริงๆนะเนี่ยผลเนี่ยพีชเหรอน่าจะลูกพีชนะอ่ะลองลองขายดูอ่ะไม่ใช่ลองขายลองลองดูราคา สี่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 ร้อยบาทเอาไปเต็มส่วนเลยนะครับอ่ะอันนี้คืออะไรโลตัส ต้นโลตัสนะครับต้นโลตัสเฮ้ย coconut เราจะได้แบบผลแบบใหญ่ๆสักผลปะหุ้ย มันกระจายออกมาสองอย่างอย่างนี้เลยเหรอสองอย่างเออสองอย่างแหละโอ้โห โคตรใหญ่อ่ะ amber ใหญ่จัด amber lily โคตรใหญ่อ่ะเซิร์ฟหลักมันไม่ได้ขนาดนี้นะเว้ยโอ้โหโคตรใหญ่ใหญ่มากมะพร้าวก็เหมือน เฮ้ยนี่ไงไอ้ต้นนี้ไอ้โลตัสไอ้ต้นนี้นี่มันที่จริงมันใหญ่กว่านี้ได้นะเอาจริงๆนะอันนี้มันต้นเล็กไงโอเคปลูกต่อครับเอาให้สุดเอาให้สุดฟาร์มนี้ต้องเต็มไปด้วย super seed อันนี้อะไรอะแอปเปิลอะโอ้โหบูเฮ้ยบูลลี่อีกแล้วอะเฮ้ยโลตัสอีกแล้วเหรอโลตัสอย่าบอกโลตัสหมดเลยสามอันเมื่อกี้ tomato อ๋อนี่ข้าวโพดอ่ะเราเก็บข้าวโพดได้แล้วข้าวโพดนี้อ่าเอาไปขายแล้วได้เท่าไหร่อ่ะมันเป็นสีนี้เลยแต่ข้าวโพดมันก็สีนี้อยู่แล้วเปล่าวะเอ้ย เลยกว่าอีกอ่ะมันไม่ติดไงคือมันไม่ติดสถานะอะไรเว้ยอู้นี่ฟาร์มเราเหรอเนี่ย โคตรดีผมย้ายมาเล่นที่นี่แล้วผมไม่เล่นแล้วเซิร์ฟหลักเตือน Robux <laughs> หลักเล่นหลักเล่นอันนี้อะไร เฮ้ยโลตัสออกบ่อยมากเลยนะเฮ้ยอันนี้แคคตัสปะเนี่ยอ๋อแครอทใหญ่แล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้วเอ๊ะแต่ผมชอบต้นนี้มากเลยนะไอ้โลตัสเนี่ยถ้ามันใหญ่กว่าเนี้ยจะสวยมากเอาจริงๆนะจะเต็มแปลงเลยเนี่ยว่ามันขยายแปลงได้ปะเนี่ยที่เนี้ย <laughs> ถ้าขยายได้จะดีมากอ่ะต่อเลยเฮ้ยวางไม่ได้หรออ๋อวางได้แค่ตรงนี้พีชอีกแล้วอ่ะตรงนี้ตรงนี้ได้ไหมโอ้โหไอ้นี่แม่งเอาไปหมดเลยอ่ะไอ้ลิลลี่เนี่ยไม่ใช่ลิลลี่ดิ amber เอ๊ะฮะ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนผมเห็นต้นอะไรแป๊บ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 นึงนะแป๊บนึงนะ <laughs> ผมเห็นต้นทุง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  <laughs> มันก็มีต้นทุงทุงด้วยว่ะโคตรเฟี้ยวเอาให้เอาให้หมดเอาให้หมดตรงนี้ให้หมดอ่าเฮ้ย banana นี่ไงมันเพิ่งอัปเดตมานะครับเป็นพืชของฤดูร้อนนะ watermelon watermelon อีกแล้วเหรอ watermelon แม่งออกอุ้ยอะไรอ่ะยังบอก amber อีกแล้วนี่ไง amber amber แม่งโคตรใหญ่อ่ะเฮ้ยมีเห็ดด้วยผมเห็นเห็ดอันนี้น่าจะเป็นอ่าเสาของอันนี้ปะเสาของต้น bamboo ปะมันทำไมมันดูรกวะ <laughs> อยู่ๆก็รกเหลือสี่สิบอันแล้วนะมาดูว่าสี่สิบอันเนี่ยจะได้อะไรบ้างมันก็ยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ เนี่ยต้นนี้โคตรใหญ่เลยผมชอบมากเลยเว้ยต้นเนี้ยเอาจริงๆนะต้นพีชเนี่ยต้นนี้ก็ใหญ่คือกัน ใหญ่เหมือนกันแหละมันต้นเดียวกันนี่เฮ้ยเหมือนยิ่งปลูกยิ่งโตนะนี่ต้นอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ hyper อะไรคือ hyper วะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเลยเนี่ยอ่ะมาดูตรงนี้ hyper คืออะไรอ่ะผมไม่เคยเห็นเว้ยของจริงก็น่าจะมีอยู่แหละทองทั้งฟาร์มเลยว่ะทุกคน amber อีกอะ ผมขอขุด amber ได้ปะเบอร์รี่ <laughs> แม่งเบอร์รี่แม่งมาเยอะจังเอ้ยอะไรเนี่ย Eden fruit คืออะไรอ่ะเฮ้ยไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นอันนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นจริงอะดิเออมันก็มันเหมือนกันปะวะนี่คือสภาพฟาร์มของเรานะครับหนึ่งร้อย super seed แต่ยังลงไม่หมดเล ยตอนนี้เราสามารถเก็บผลผลิตของเราได้แล้วนะเว้ยเอาจริงๆนะอ่ะแล้วผมปลูกอี super seed อะไรอ่ะมีแต่ผลที่เราไม่รู้จักมันอาจจะเป็นผลในอนาคตก็ได้นะเอาจริงๆนะบางผลนะโอ้ต้นมันก็คล้ายๆกันหมดเลยนะเนี่ยอันนี้น่าจะมะพร้าวมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนมะพร้าวเว้ยอันเนี้ยนี่ coconut เป็นไงแล้วก็พอมีแบบความรู้อยู่เออทุงทุง <laughs> ทุงทุงสองโอ้โหเพิ่งได้ pumpkin อันแรกพอได้อยู่พอได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรอ๋ออ๋ออ๋อต้นมะพร้าวมันงอกออกมาตรงนี้ <laughs> ตกใจหมดทำไมนึกว่าเห็ดมันงอกออกมาอ่ะ coconut อยากได้แบบต้นใหญ่เบิ่มๆเลยอ่ะพอจะเป็นไปได้ไหม banana ปุ๊บเหลือยี่สิบแล้วนะตอนเนี้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะปลูกไปเลยนะยี่สิบอันคือแบบใส่มั่วๆเลยนะครับปุ๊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 บหมดแล้วนี่นะครับฟาร์มของเราสวนของเราอู้ หนึ่งร้อย super seed นะครับไม่รู้นะว่าจะแพงหรือเปล่าแล้วผมจะลองเก็บเอามาขายให้หมดเลย super seed เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ผลมันแพงนะแต่ว่ามันทำให้ต้นไม้มันเท่เฉยแบบดูดิเป็น rainbow เป็นอะไรอย่างงี้ไปนะครับอะไรประมาณนี้ก็จะสวยนะเอาจริงๆนะอุ้ยลูกมะพร้าวใหญ่สี่สิบห้าโลน่าทำไมมันถือข้างล่างเงี้ยวะ <laughs> ถ้าเป็นของจริงมันไม่ได้ถือข้างล่างอย่างงี้นะอ่ามีไข่ขายอันนี้โอ้นี่ก็เหมือนของจริงเลยนะนี่แม่งก๊อปมาแบบสุดๆอะแล้วมี candy blossom ด้วยนะนี่เฮ้ยมันมีผลอยู่ข้างบนด้วยเดี๋ยวลองไปเก็บดูดิมีอะไรบ้างอะโอ้โหเก็บยังไงอะ อย่าบอกนะนี่ tomato เหรอว่าแล้วโอ้โห tomato ก็สูงเฮ้ยผมไม่เคยเห็น tomato สูงขนาดนี้มาก่อนเลยสูงมากเว้ยดูดิอันนี้มันเป็นพลังของ super seed นะครับ <laughs> หลักเล่นหลักเล่นไม่น่าใช่หรอก Amber Lily นี่ โอ้ต้นไม้ก็เหมือนอ่ะเท่าไหร่น่าจะไม่แพงหรอกเพราะมันไม่ได้ติดอะไรเลย เก้าสิบแปดล้านเดี๋ยวก่อนเฮ้ยต้นนี้เก้าสิบแปดเลยเหรอไม่ติดอะไรเลยนะเว้ยเก้าสิบแปดล้านวัตตานี่ทางเข้าฟาร์มของเรานะครับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับไล่ seed อ่ะมันรีทุกๆสิบวินาทีด้วยนะดูดิรีทุกสิบวินาทีด้วยสามสอง หนึ่งศูนย์ปุ๊บรีละได้ดิเป็นเก้าวิเหมือนเดิมมาอีกห้าต้นละกันนะผมจะเอาให้มันเต็มฟาร์มไปเลยนี่ ฮะ มีไอตัวนี้ด้วยเหรอไอที่มันเป็นปลาฉลามอะ <laughs> อะไรวะเนี่ยแม่งเอาทุกอย่างมารวมกันเลยนี่ว่ามันมีไอ้พวกนี้นะแบบว่าโตแบบทุกอย่างคูณสองอะไรเงี้ยเหมือนจะมีอันนี้นะถ้าจำไม่ผิดมี lucky ด้วยแต่ lucky เนี่ยไม่รู้มันทำอะไรได้นะไอ้ lucky นะแต่ก็ช่างมันเถอะแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง super seed หลายอันเนี่ยโอเคเดี๋ยวจะลองมาเก็บผลดูนะผลผลิตผมจะกดตัว E ค้างเลยปึ๊บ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 อ๋อเหมือนบางต้นมันก็ยังเก็บไม่ได้นะโอ้นี่มันต้องไปข้างบนเลยอะอาจจะเก็บไม่หมดนะเพราะว่ามันเป็นสีทองหมดทุกต้นเลยมันก็ไม่เห็นไงว่าแบบอันไหนมันเก็บแล้วอันไหนยังไม่เก็บต้นโตไวมากเลยเอาจริงๆนะไอ้เบอร์ตัวเนี้ยผมแบบเพิ่งเก็บไปมาโตขึ้นมาอีกแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บประมาณนี้แล้วกันมาดูนะครับว่าเราจะขายทั้งตัวเนี่ยได้เท่าไหร่เพิ่ม เท่าไหร่ ห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบห้าล้านโคตรน้อยอ่ะมันก็เข้าใจได้แหละเพราะว่ามันยังไม่ติดอะไรแล้วใครนะครับที่ปลูก Super Seed แล้วได้ต้นอะไรก็มาบอกกันด้วยเลยนะผลที่ดีที่สุดหรือว่าผลที่ตัวเองอยากได้นะโอเคนะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะไม่รู้ map ของใครก็ลองไปเล่นๆดูนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับลาทุกคนนะครับจุ๊บๆเฮ้ๆ